กรรมพยากรณ์ตอนชนะกรรม บทที่สิบสอง ความขัดแย้ง
เฮ้ย เฮ้ย นี่จ๊ะเขาจอดรถไว้ที่ไหนนะ เฮ้ยไปจอดไว้ที่ไหนเนี่ย อ๋ออ๋ออยู่นั่นไง นึกว่านางฟ้าเหาะหนีกลับกรุงเทพไปแล้วซะอีกนะเนี่ย โอ้ย จ้า นี่โจ๊กเอง
อืม
เราก้าวเข้าไปในห้องกดล็อกประตูด้วยมือที่สั่นเทา ห้องเย็นฉ่ำราวกับถ้ำครึ้ม มีแสงรอดมาไม่มากเพราะม่านปิดหมดทุกด้าน
อืม
จ้าเดินมาเปิดประตูให้แล้วก็กลับไปที่เตียง ปิดตาแล้วก็นอนหันข้างให้ เราเม้มปากแน่น เพิ่งมีโอกาสเห็นร่างงามของหญิงในดวงใจทอดยาวบนเตียง เราก้าวมานั่งขอบเตียง ติดกับร่างตะแคงของจ๊ะอย่างตื่นเต้น เออ เออ คือ เฮ้ย เริ่มนับหนึ่งที่ไหนดีวะ เฮ้ยจะชวนคุยเพื่อสร้างบรรยากาศสนิทสนม แกล้งนอนแล้วค่อยๆกระแซะ หรือรอเวลาให้สุกงอมกว่านี้หน่อยดีนะ โอ้ยทำไงดี เฮ้ยเหมือนมือใหม่หัดขับไม่มีผิดเลยถ้าเลือกชวนคุยก็รับประกันว่าเสียงเราคงปราบพร่าฟังไม่จืด อาจน่าขบขันชวนรำคาญขนาดเจอจ้าตวาดแวดให้หุบปากก็ได้ แต่เอ๊ะ หรือถ้าแกล้งนอนเบียดชิมลางทีละน้อย ก็เกรงจะช้าสายป่านอารมณ์รอของจ้าหมดเสียก่อนนะ อาจชวดเอาง่ายๆได้ เฮ้ย เอาวะเฮ้ย ขอจูบนิดเถอะ เอ้ย จ้าไม่เห็นว่าอะไรเลย ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ขอจูบแค่อีกหน่อยนะ กลิ่นตัวของจ้า
อืม
เฮ้ยหอมอะไรเช่นนี้
เอ่อ โจ๊ก
เฮ้ยคือ อ้าว ลุกขึ้นนั่งทำไมกันเนี่ย
โจ๊ก
คือ
ไหนลองบอกจ๊ะสิว่ามีเหตุผลอะไร
คือเออเอออาจจะ เป็นเพราะว่าเออจะรู้ว่าจะได้ฟังเหตุผลดีๆจากโจ๊กก่อน เราจะเออเออคือเออโอ้ย ขาดตอน คือเออเออเราจะมีความสุขด้วยกันนะความจริงแล้ว นี่ไม่ใช่เรื่องผิดหรือว่าถูกหรอก มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องเก็บไปคิดในภายหลังว่าควรแล้วแน่เหรอ แต่คือเรื่องทางธรรมชาติระหว่างจ๊ะกับคนที่เป็นเพื่อน คนที่เข้าใจเหตุผลของจ๊ะ คนที่มองจ๊ะในทางดีเสมอ
แต่จ๊ะว่าไม่ใช่นะ
โอ้อ๋อคือ จ๊ะรู้ว่าโจ๊กไม่ใช่พวกขืนที่มาคบด้วยเพราะจ้องตะครุบจ๊ะท่าเดียว เราเป็นเพื่อนกันนะ และนั่นน่ะก็จะไม่ทำให้รู้สึกว่าจ๊ะเป็นฝ่ายสูญเสียและอีกอย่างนะ โจ๊กไม่เคยจีบจ๊ะแบบชิงชัยกับใครหรือพยายามเอาชนะจ๊ะเพื่อพิสูจน์ความเจ๋งอะไรเลย ฉะนั้นถ้าเรามีความสุขร่วมกันก็ไม่ใช่เรื่องเสียฟอร์มของจ๊ะ ว่าที่สุดก็แพ้ทางคนมีเสน่ห์เหนือกว่า จ๊ะเพียงได้สิ่งที่จ๊ะต้องการจากคนเสมอกันต่างหากล่ะ
ก็มีส่วนนะ แต่ยังไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริงอยู่ดี
โอ้ย มันจะเหตุผลบ้าบออะไรแล้วเว้ย ให้บอกตรงๆไหมล่ะว่าพอคนมันอยากเนี่ยมันก็ต้องหาทางระบายให้หายอยากสิ เฮ้ยจะมีเบื้องหลังอะไรมากมายกว่านั้นนักเล่า เรื่องมากจริง เอองั้นก็เพราะจ๊ะรู้ว่าโจ๊กมีใจจริงโจ๊กพิสูจน์ตัวมามากพอว่าที่แท้ก็รักจ๊ะเหนือสิ่งอื่นใด จ๊ะเห็นแล้วว่า โจ๊กจะไม่ทอดทิ้งจ๊ะเด็ดขาด
<laughs> เฮ้ยโจ๊กเนี่ยนะ
อืม เฮ้ย เดี๋ยวก็พร่ำซะเลยเนี่ย อึมครึมอย่างเงี้ย หรือว่าเราจะกลับบ้านมือเปล่า แล้วจ๊ะจะชวนเรากินข้าวที่บางแสนทำไม จะต้องมีการวางแผนไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วสิ ตอนที่อยู่ในรถ จ๊ะยังดูสนใจเรื่องกรรมเวร เรื่องหมอดูอุปการะเรื่องเย้ยไทยหงหรือว่าจ๊ะคือ คือ หรือว่าจ๊ะอยากพิสูจน์ใช่ไหมว่าตัวเองอะชอบผู้ชายได้หรือเปล่าอะฮะคือคือ เฮ้ยเฮ้ย อืม อืม โอ้ยจ้าจ๋า คือ
โจ๊กพอละ
คืออ๋อ อ๋อ โอ้ย ไอ้นี่จ๊ะ เราอาจจะหมูกโตไปหน่อยนะ เลยทำให้หล่อสู้แฟนๆเธอไม่ได้ แล้วก็อาจทำให้เธอรำคาญตอนจูบเพราะงั้นเอามีดไปเลยเรายอมให้เธอเฉือนจมูกทิ้งอะ อืมอืมทำไมนิ่งเงียบอ่ะ ไม่ขำเหรออืม ขนลุกสู้ใช่นะ เฮ้ย เออคือนี่จ๊ะจ๋า จ๊ะต้องการคำตอบแต่เสื้อผ้าบดบังคำตอบอยู่นี่นา นะนะอืมอืมอืม
โจ๊ก ขอโทษนะ
อ้าว
แต่ดูเหมือนว่าจ๊ะจะได้คำตอบแล้ว
อ้าวเหรอ
จ๊ะรังเกียจทุกสัมผัสจากมือโจ๊ก
เฮ้ย
และเพิ่งระลึกได้ว่าความหื่นกระหายที่ลอยออกมาจากหน้าตาและอากัปกิริยาของผู้ชายนี่เอง ที่ทำให้จ๊ะรักใครไม่ลงสักคน กายเราอยู่ในห้องเดียวกันแต่ใจเหมือนอยู่คนละโลกอะ ขณะที่โจ๊กสนุกมือเต็มที่ จ๊ะกลับรู้สึกขมเหมือนใกล้ตกนรกเข้าไปทุกที
คือจ๊ะนี่คงผิดพลาดที่ไหนสักแห่งอ่ะโจ๊กขอแก้ตัวหน่อยเถอะนะเออมานะจ๊ะนะเฮ้ย
นี่ นี่โจ๊ก
เฮ้ยนิดเดียวนะเออคือ
พอเถอะ นี่
เฮ้ย
มันไม่ใช่ความผิดของเธอละโจ๊กแต่ขอหยุดแค่นี้ก่อนได้ไหม
เฮ้ย เฮ้ยเธอหน้าจ๊ะลองอยู่เฉยๆสักแป๊บได้ไหมเนี่ยเออนะแป๊บเดียวแป๊บเดียว
นี่ โจ๊กขอโทษนะโจ๊ก จ๊ะไม่รู้สึกอะไรเลยอะ
เฮ้ยโธ่จ๊ะทำใจสบายๆหน่อยไม่ได้เหรอฮะ
จ๊ะพยายามแล้วแต่มันขยะแขยง
เฮ้ย
เพิ่งรู้ตัวว่ารังเกียจสัมผัสของผู้ชายมากขนาดเนี้ย พอเธอจะถอดเสื้อผ้าฉัน มันสุดทนเหมือนยกรังกิ้งกือไส้เดือนมาใส่ จะบอกเหตุผลให้นะ ว่าทำไมถึงเลือกเธอเป็นคนแรก เพราะฉันจะมีอารมณ์บ้างก็เฉพาะเมื่ออยู่กับเธอเท่านั้น คนอื่นอาจมีวูบวาบ แต่ไม่ถึงขนาดอยากจะลองเออ จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ ฉันรู้แค่เธอไม่ใช่คนรัก แต่แปลกตรงเกือบเกือบเป็นคนเดียวที่ทำให้เกิดความเรียกร้องพันนี้ เพราะฉะนั้นถ้าจะพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นผู้หญิงเต็มร้อยหรือเปล่าก็คงต้องอาศัยเธอ และที่เลือกวันเนี้ย ก็เพราะประจำเดือนเพิ่งหมดโอกาสท้องก็ไม่มี โจ๊กฟังนะ ฉันอยู่ในช่วงเวลาของการค้นหาตัวเองด้วยความทุกข์ทรมานใจ ถ้าเธอเป็นมิตรแท้ ก็ขอให้เห็นแก่ความเป็นเพื่อนที่มีน้ำใจคิดช่วยเหลือไม่ถือโอกาสฝืนใจกัน ฉันรู้นะว่าเธออารมณ์ค้างและอยากใช้กำลัง ฉันคงสู้ไม่ได้และไม่รอดแน่ เธอจะเอามันไปก็ได้นะพรหมจารีไร้ค่าเนี่ยนะ
อืม
ไม่โทษกันหรอกเพราะว่าฉันเป็นฝ่ายเสนอเอง แต่หลังจากเนี้ยเราจบความเป็นเพื่อนกันไม่ต้องคุยกันอีก
โอ้ย โอ้ย ไม่ต้องใช้จิตวิทยาหรอกน่าจ๊ะขอดีๆก็ได้ เราอาจรวบรัดรวดเร็วกันเกินเหตุนะจ๊ะก็เลยเสียความรู้สึกไป ฉันยอมรับนะว่าอยากจะฟัดเธอใจจะขาดทุกครั้งที่อยู่ใกล้อะ ตอนเนี้ยก็ร่อแร่แทบระเบิดปุ้งอยู่แล้วอะ แต่เพื่อพิสูจน์ความเป็นเพื่อนแท้ เพื่อทำให้เธอเห็นความเป็นสุภาพบุรุษผู้มีจิตวิญญาณสูงส่งอันหาได้ยากเหมือนงมเข็มในมหาสมุทร เราจะไม่แตะต้องเธอแม้แต่ปลายเล็บสาบาน ถ้าผิดคำพูดขอให้วิ่งเล่นตามระเบียงอยู่ดีๆสะดุดขาตัวเองพลัดตกจากตึกลงมากระแทกรถดูดซ่วมตายเลยเออชอบไหมล่ะ นี่แต่ขอโอบนิดโอบหน่อยมันก็ไม่เลวเหมือนกันนะเพราะกำลังจะลงแดงเต็มแก่อยู่แล้วอ่ะมามาจ๊ะ <laughs> ขอกอดหน่อยเฮ้ยมานะ
นี่ห่างๆไปเลยนะถ้ายังอยากอยู่ในนี้ด้วยกันต่อ
เฮ้ยบ้า ก็บอกแล้วจะไม่ทำอะไรไง
ขนาดพูดจายังขัดกันเองเลย
เฮ้ย อืม
เพิ่งบอกแหม่มแหม่มว่าจะไม่แตะต้องแม้ปลายเล็บประโยคต่อมาก็ขอโอบ ล่าสุดเพิ่มเป็นขอกอดแล้วถ้ายอมนิดเดียวคงต้องเกินกว่านั้นและลามยิ่งขึ้นไปเรื่อย
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ย
โจ๊ก ฉันขอโทษนะ
อืม เฮ้ย
ฉันจะถือเป็นบุญคุณสำหรับความช่วยเหลือถ้ามีโอกาสจะทดแทนสุดกำลังเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ดังใจเลยเฮ้ย ค้างหมด เธอเนี่ยเป็นนางแม่มดในคราบนางฟ้าจริงๆเลยฉันคงมีเวรมีกรรมกับเธอมาเยอะอยู่ใกล้แล้วทรมานเหมือนถูกย่างในนรกนี่เจอกันชาติไหนอีกเขาคงต้องชดใช้หนี้จนกว่าจะหมดละมั้งเนี่ย
เอาเถอะไว้เจอกันใหม่ชาติหน้า
เฮ้ย
อะไรอะไรอาจจะดีขึ้น
เฮ้ยทำเป็นพูดดี เฮ้ยรู้ไว้เถอะจ้าเธอน่ะทำเร็วๆโดยไม่รู้สึกตัวไว้มากนะโดยเฉพาะแกล้งทำให้คนอื่นเขาเจ็บช้ำน้ำใจ เหมือนหลอกล่อจะดึงขึ้นเรือให้ความหวังให้ความยินดีปรีดาแต่พอเสร็จแล้วก็ถีบหัวส่งกลับลงน้ำต่อเห็นเป็นเรื่องสนุกเห็นเป็นช่วงเวลาบริหารเสน่ห์วันหนึ่งค่ะจะต้องชดใช้เฮ้ย
ฉันอาจกำลังชดใช้อยู่ก็ได้นะโจ๊ก
ปีรุ่นเซ็ง เฮ้ย คือโกรธจริงอ่ะ นี่ขอโทษนะ คือโจ๊กพูดแบบไม่ทันคิดเนี่ย
ด่าฉันเถอะ
มันหน้ามืด
ชดใช้ด้วยการถูกด่าเจ็บๆซะบ้าง
เออคือ
เวรกรรมอาจจะหมดไวขึ้น
อืม นี่ไม่มีเวรไหนล้างได้ด้วยเวรหรอกจ้า อืม หมออุปการะคงพูดถูกอีกแล้ว
พูดอะไรเหรอ
เอาแบบตรงๆไม่อ้อมค้อมเลยนะ
อืม
ตั้งแต่ครั้งแรกที่ฉันไปดูหมอเรื่องเธอหมออุปการะบอกว่าฉันกับเธอเคยเป็นคู่กันมาก่อนนะ เราเจอกันถึงมีความรู้สึกผูกพัน แต่ ท่าทางจะหนักไปทางเซ็กส์นะ
เพราะอะไรเหรอ
ก็เพราะว่าชาติก่อนที่เป็นคู่เราไม่ได้เป็นมนุษย์นะสินึกออกไหมล่ะ พอเจอกันน่ะถึงมีแต่สัญชาตญาณเก่าๆทำหน้าที่ หมออุปการะบอกทำนองว่า ถ้าเคยเป็นคู่ครองกันแบบมนุษย์ จะมีสายใยละเอียดอ่อนกว่านั้น ยกระดับความผูกพันขึ้นสูงกว่าสัญชาตญาณชั้นต่ำ นี่เพิ่งก็รู้วันนี้จากปากของเธอเองนะว่าเธอก็มีฟีลลิ่งแบบนั้นกับฉันเหมือนกันน่ะหรือว่าเป็นอยู่คนเดียวซะอีกนะเนี่ย แต่สำหรับเธอ คงมีความขัดแย้งซับซ้อนมั้ง อุตส่าห์เลือกฉันมาเปิดโลกทัศน์ให้แล้วยังเปลี่ยนใจจนได้ แบบหมออุปการะทำนายว่าฉันไม่มีวันได้แอมเธอนั่นแหละ
เอ๊ะ หมอดูคู่อาฆาตนั่น หาว่าเราเคยเป็นสัตว์เหรอ แต่ก็คงจะจริง ความรู้สึกตกต่ำไร้ค่าในบังกะโล บรรยากาศตอนนี้ ที่ว่ายเวียนอยู่แถวๆเตียงกับเจตนาเสพสม โดยปราศจากพิธียกระดับความรู้สึกให้สมเกียรติตามธรรมเนียมสังคมอารยะเยี่ยงมนุษย์ สัมพันธภาพเก่าๆระหว่างเรากับโจ๊กนี่มั้งที่เป็นตัวชักจูงให้มาที่นี่ นี่เรา เราไม่ได้รักโจ๊ก เขาไม่ได้จัดพิธีสู่ขอ ไม่มีการตระเตรียมงานวิวาห์ ไม่มีสัญญาแห่งอนาคตเรืองรองใดๆมีแต่เนื้อหนังและกลิ่นกามนี่เท่านั้น ขอบใจที่บอกนะ มันทำให้จ้าเข้าใจภาวะความเป็นมนุษย์เพิ่มขึ้นอีกนิด
อืม
แม้แต่ลำดับก่อนหลังระหว่างรักก่อนใคร่ กับใคร่ก่อนรัก ก็เป็นเรื่องแบ่งชั้นจิตใจได้ว่าแบบไหนคือมนุษย์แบบไหนใกล้เคียงสัตว์ คิดๆก็เข้าเขานะ กรรมที่พวกคนสมัยเนี้ยสัมสอนไม่เลือกหน้ากันมาก ทำให้ขาดสำนึกแบบมนุษย์มากขึ้นทุกที
โอ้ย คือแต่เราก็รักจ๊ะนะ ไม่ใช่แบบที่ตัณหาราคาเป็นหัวหมูทะลวงฟันท่าเดียวนะจ๊ะ เราอะรักจ๊ะแบบที่ทำให้เดินช้าลงและสังเกตตัวเองละเอียดขึ้นเพื่อยอมรับให้ได้ว่าความสุขไม่ใช่จะมาจากความสมหวังเสมอไป รักข้างเดียวถ้าเป็นรักจริงพอก็สุขอยู่กับตัวเองได้ ยังโชคดีกว่าคนที่เกิดมารักใครไม่เป็นตั้งเยอะจริงไหมล่ะ
โจ๊กว่าจ๊ะเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เปล่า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 คือเราพูดเบี่ยงๆทั่วๆไปตั้งหากนะไม่เกี่ยวหรอก
แต่จ๊ะก็เป็นอย่างนั้นนะ จ๊ะสับสนตัวเอง
อ้าว
ทำไมจ๊ะรักผู้ชายไม่ลงสักคน ผู้ชายไม่ดีพอ หรือใจจ๊ะไม่ดีพอ ทำไงถึงจะรู้ได้ล่ะโจ๊ก
นี่จ๊ะอย่าเพิ่งตีโพยตีพายเหมือนเรื่องคอขาดบาดตายไปเลยนะจ๊ะเนี่ยอาจต้องเกลียดความรักความหลงเกินงามอ่ะหรือสายตาหื่นกระหายไม่ปิดบังของบรรดาแมงหวี่แมงวันที่เข้ามารุมตอมก็ได้ แต่วันหนึ่งถ้าเจอคนดีพอ จ้าคงรักเขาแบบที่หญิงรักชายเป็น
สรุปว่าถ้าจะมีเซ็กส์กันด้วยจิตสำนึกแบบมนุษย์ อย่างน้อยต้องเป็นสุขในรักด้วยกันทั้งสองฝ่ายนำหน้าซะก่อนจริงไหม
คงงั้นมั้ง ถ้ายิ่งสู่ขอเสียก่อนฟันก็คงได้ชื่อว่าเป็นผู้รักษาศีล แบ่งวรรณะให้สูงขึ้นไปอีกคือเป็นจิตสำนึกแบบเทวดาไปเลยส่วนพวกชอบฟันลูกเมียชาวบ้านดะก็กลายเป็นพวกทุศีลได้วรรณะใหม่เป็นสัตว์แน่ คืออืมอืมอืม
เมื่อกี้ เพิ่งรู้สึกเหมือนกันแล้วว่ายังไม่มีสิทธิ์เป็นตัวของตัวเองเต็มที่
อืม อ้าวเหรอ
ถึงแม้จะบรรลุนิติภาวะเป็นผู้ใหญ่ตามกฎหมายแต่ฉันก็ยังเป็นลูกมีพ่อมีแม่ มีผู้ปกครองเลี้ยงดูจึงยังเป็นสิทธิ์ของท่านอยู่
ขึ้นอยู่กับพ่อแม่หวงด้วยหรือเปล่าวะ
พ่อแม่ที่ไหนไม่ห่วงลูกสาวละโจ๊ก
เฮ้ยขายกินก็มีไม่เห็นเหรออืม
เอาเป็นว่าพ่อแม่จ๊ะห่วงก็แล้วกัน
อืมอืม
แล้วก็ห่วงมากด้วย
โอ้โหไม่ต้องย้
กว่าจะไว้เนื้อเชื่อใจปล่อยให้ไปไหนต่อไหนก็ต้องใช้เวลาพิสูจน์ตัวเองตั้งนาน นี่คงเสียใจอยากตีจะให้ตายถ้ารู้ว่ามาทำตัวเหลวแหลกแบบนี้
ำอะโธ่สมัยเนี้ยเขาเห็นเป็นเรื่องธรรมดากันแล้วจ้าแลกคู่สวิงกิ้งกันสนุกสุดเดชยังเห็นเป็นเรื่องธรรมดาด้วยซ้ำอ่ะ ถ้าเรามีความสุขกันตามปกติอย่างมากท่านคงปลงๆอ่ะ
ไม่หรอก จะรู้จักพ่อแม่ตัวเองดี
อืม
พวกท่านยังหัวโบราณและมองของพันนี้เป็นเรื่องสำส่อน พ่อเคยให้เหตุผลว่าเซ็กส์ก่อนแต่ง มักนำไปสู่ความติดใจทดลองแสวงหาความแปลกใหม่อีกเรื่อยๆ ที่สำคัญคือความรู้สึกดีๆที่จะมอบกายให้กับคนพิเศษต้องหายไปอย่างไม่มีทางเรียกคืนจนวันตาย
อืม ถ้าหากว่าการเวียนว่ายตายเกิดเป็นเรื่องจริงแล้วก็ เราจะต้องไปแคร์ทำไมอ่ะจริงไหมนะ ในเมื่อเกิดตายแต่ละทีต้องผลัดเปลี่ยนเวียนคู่ไปเรื่อยซึ่งก็เท่ากับพวกเราอ่ะมีความสัมสอนทางวิญญาณกันอยู่แล้วอ่ะ คงไม่มีใครติดตามกันเป็นปาท่องโก๋ไปทุกภพทุกชาติหรอก
อย่างน้อยเกิดใหม่เราก็ลืมชาติเก่าไง เหมือนเพิ่งมีตัวเราแค่หนึ่งเดียวตนเดียว ธรรมชาติกำหนดให้ลืมอดีตก็เพื่อจะได้ไม่ต้องเอาของเก่ามาตีกับของใหม่ให้เปรอะ
อืม ไม่ต้องรู้ตัว ไม่ต้องรู้ความจริงว่าแต่ละคนเป็นวิญญาณนักเดินทางผู้โดดเดี่ยวถ้าชาติต่อๆไปเราเกิดเป็นนกถึกทือด้วยกันโจ๊กก็มีสิทธิ์แอมจ๊ะละมั้ง โฮ้ยสรุปแล้วอุปทานทั้งนั้นน่ะถึงชาติพบเป็นเรื่องจริง เราก็ไม่ได้มีเนื้อคู่ตัวนางหงันตายตัวกันเลย ฉันกับเธอเคยมีอะไรกันมาชาตินี้จะขอแตะก็หวงเนื้อหวงตัวเสียแล้วอ่ะ
ถ้าภพชาติเป็นเรื่องจริงต้องเวียนว่ายไปเกิดเป็นสัตว์เป็นมนุษย์เป็นเทวดาแล้วแปรสภาพจากความเป็นเช่นนั้น ตายทีก็ลืมทีสลับสับเปลี่ยนไปทีงั้นพวกเราเป็นอะไรกันแน่ล่ะโจ๊ก
ช่างมันเถอะจ๊ะ เอาเป็นว่าตอนเนี้ยเราเป็นมนุษย์ก็แล้วกันเฮ้ยแต่โตมาป่านเนี้ย เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าเป็นมนุษย์ควรทำอะไรบ้างอ่ะบางทีต้องทำบาปแล้วสำนึกผิดเสียก่อนหรือปล่อยให้อะไรเลยตามเลยไปแล้วถึงค่อยรู้ตัวว่าเราเป็นปกติหรือผิดปกติจากภาวะมนุษย์ อืม นี่ จะรู้ตัวเมื่อไหร่ว่าชอบผู้หญิงด้วยกันน่ะ
เร็วๆนี้เอง
ถึงป่านนี้คงไว้ใจเล่าให้เราฟังได้ใช่ไหม ถ้าเป็นเพื่อนที่เรารู้จักก็ไม่เป็นไรนะ เก็บเป็นความลับต่อไปก็ได้
ไม่ได้อยู่ในแวดวงใกล้ตัวหรอกคนอื่นน่ะ
อ๋อ
ฉันคลำพบก้อนเนื้อในอกวิตกว่าจะเป็นมะเร็ง เลยพยายามหาหมอผู้หญิง
เป็นอารมณ์ที่ตามมาจากการถูกสัมผัสครั้งแรกหรือเปล่าอ่ะ
คงไม่ใช่หรอก
อืม
ฉันเคยอาบน้ำกับยายเอ๋ยตอนนั้นน่ะที่พักต่างจังหวัดตัดน้ำอุ่นสี่ทุ่มกำลังจวนเจียนเลยต้องทำเวลา โดนยายเอ๋ยแกล้งจับยิ่งกว่านั้นอีกยังตีมือแทบหักเลย แล้วก็ไม่รู้สึกติดค้างคาอะไรในใจเลยจนนิดเดียวเห็นเป็นเรื่องตลกคะนองบัดสีบัดเถลิงเท่านั้นเอง
อืม ถ้าอย่างนั้นก็เออ เออโทษนะจ๊ะสมัยเด็กอะเคยถูกทำร้ายมาหรือเปล่าอะจากคนในบ้านหรือว่าญาติที่ใกล้ชิดน่ะ
ไม่มีทาง
อืม
ตอนอายุสิบสี่นะขนาดฉันจะขอนอนเตียงเดียวกับพ่อแม่เหมือนยังเล็กพ่อเองเป็นคนห้ามขาดบอกว่าเป็นสาวแล้วก็ต้องอยู่อย่างสาวอีกอย่างนะฉันถูกเลี้ยงมาแบบมดไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมประคบประหงมกันยิ่งกว่าไข่ในหินเรื่องอัปยศพันนั้นลืมไปได้เลยจะจากมือใครก็เถอะ
อืม หรือว่าจะเพราะขาดฮอร์โมนประจำเพศบางอย่าง เคมีในสมองไม่สมดุล ระบบประสาทบกพร่อง เคยอ่านอ่านมานะ
อย่างที่ยอมสารภาพไง ว่าฉันก็มีความรู้สึกทางนั้นกับเธออยู่ มีกับผู้ชายอื่นๆด้วยแต่ไม่มากเท่า เพราะงั้นเคมีหรือประสาททั้งหลายคงยังทำงานตามปกตินะ
ว้าถ้าอย่างนั้นอะไรเป็นเหตุล่ะ เธอเคยเป็นคู่ครองของพี่หมอคนนั้นมั้งผิดจากเขาก็อาจไม่มีปัญหาหรอก
ถ้าจะว่ากันเรื่องเหตุผลที่เร้นลับชาติก่อนชาติหลัง ก็คงเกินความสามารถของฉันจะล่วงรู้ คุยแล้วป่วยการเปล่า ฉันลองถามหมอดูนะ ไม่ใช่หมออุปการะแล้วเขาบอกว่า อยากรู้ว่าใครมีสิทธิ์ชอบเพศเดียวกันหรือเปล่าต้องดูว่ามีเก้าหรือศูนย์อยู่ร่วมภพเดียวกันกับดาวจิตใจไหม อยู่ในราศีเมถุนไหม มีดาวส่งกระแสให้เจ้าชะตาอาภัพคู่ครองที่เป็นเพศตรงข้ามไหม ดาวบังคับให้รักชอบเพศเดียวกันไหม หรือดาวส่งให้เป็นคนมีเสน่ห์ต่อคนเพศเดียวกันไหม แต่พอลองตรวจดู ฉันก็ไม่ได้ร่วมเกณฑ์เข้าเขาเอาซะเลยอะ
อืมใช่สิ เธอมีเสน่ห์ต่อทุกเพศนั่นแหละจ๊ะ <laughs> ดวงดาวณองศาฟ้าใดจะส่งอิทธิพลท่าไหนเราไม่รู้แต่รู้ว่ารูปโฉมเธอส่งทุกท่าแน่ๆ โดนน้ำมันพลายป้ายเปลือกตายังอาจจะแย่น้อยกว่าเจอเธอพรมมนต์เสน่ห์อย่างสายตาเงี้ยมีแรงดึงดูดให้วาบหวามที่สุดเท่าที่เราเคยเห็นมาเลย เนื้อตัวส่วนทรงองค์เอวก็ เฮ้ยไม่อยากพูดเลยอย่าบรรยายให้น้ำลายหกเลยเอาเป็นว่าผู้หญิงด้วยกันน่ะจ้องตาวาวมันก็ไม่น่าประหลาดใจหรอก
ฉันก็ไม่เห็นว่าพี่เขาจะหลงเสน่ห์อะไรฉันนี่ น่าจะเห็นเป็นน้องสาวที่คอยรบตามเคล้าแข้งเคล้าขามากกว่าอย่างอื่นน่ะ
เธอแน่ใจเหรือว่าเธอรู้ใจเขาจริงอ่ะ
เออคือก็ เออ นี่
อืม
แล้วทำไงถึงจะรู้ล่ะ
อืม เฮ้ยต้องให้สอนตะเข้ว่ายน้ำด้วยเหรอเนี่ยฮะ เฮ้ยเอาเป็นว่าจะอย่าเป็นทุกข์เพราะสงสัยว่าตัวเองเป็นหญิงรักหญิงเลยนะ องค์การอนามัยโลกแยกรักร่วมเพศออกจากกลุ่มผู้มีความผิดปกติทางจิตนานแล้ว และถือว่าเป็นเพียงความชอบใจเฉพาะตัวเท่านั้นน่ะ เพราะอัตราส่วนค่อนข้างโตถึงหนึ่งในสิบของคนทั่วไป บางแหล่งก็บอกแบบโคมลอยว่าอาจจะถึงหนึ่งในสี่ด้วยซ้ำ ประเภทมีอาการแฝงอยู่อ่อนๆนะ หลายคนมีความสุขดีและแทบไม่เคยเห็นตัวเองผิดปกติที่ชอบเพศเดียวกันนะ
โอ๊ย ฉันไม่แคร์สังคมขณะเดียวกันก็ไม่อาจสนด้วยว่าองค์การอนามัยโลกจะรับรองว่ารักร่วมเพศเป็นเรื่องปกติยังไง ในเมื่อใจฉันรู้สึกว่ามันผิดปกติฉันก็เป็นทุกข์ของฉันไม่ต้องให้ใครกะเกณฑ์ว่าควรทุกข์หรือไม่ควรทุกข์ ฉันน่ะเป็นคนช่างฝันนะโจ๊ก
อืม
อยากจะเจอเจ้าชายอยากมีความรักที่สมบูรณ์แบบอยากใช้ชีวิตปกติเหมือนแม่ของลูกทั้งหลายอะ ถ้าความผิดปกติทางใจของฉันจะเกิดขึ้นตลอดชีวิต
อืม
ก็คงอยากขอตายมากกว่าอยู่ต่อ
เฮ้ยอย่าเพิ่งพูดเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตไปขนาดนั้นเลยนะจ๊ะ ลองปรึกษาจิตแพทย์ดูก่อนไหมล่ะ
นึกว่ามียารักษาเหรอฮะ
อืมอืม
หรือจะให้เขานั่งซักฉันเหมือนที่เธอกำลังทำ
อืม
ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ฉันจ่ายค่าปรึกษาให้เธอแทนดีกว่า ไม่ต้องอายคนแปลกหน้าเปล่าๆด้วย เฮ้ย
อืม
ที่น่ากลุ้มและทำให้เครียดไม่แพ้เรื่องหญิงรักหญิง ก็คือเรื่องที่พี่เขา
อืม
แต่งงานแล้วด้วยนะสิ
อ่ามีผัวแล้วด้วยเหรอ เฮ้ยเออ เฮ้ยคนเราเนี่ยมีหลายจังหวะหลายมิติตรงข้ามสุดขั้วได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เออ ถามหมออุปการะสิว่ากรรมอะไรทำให้เป็นอย่างนี้แก้ยังไงถึงจะหายฮะ
หมออุปการะเคยบอกจ๊ะว่าต้องเจ็บจากรักสองครั้ง สำหรับครั้งแรกเป็นเพราะไปเอ่อ ไปหลอกผู้ชายให้เจ็บช้ำไว้มาก
อืม เฮ้ยนั่นไงล่ะ <laughs> เห็นไหมอุ้ยเจอเฮ้ยเดี๋ยวพอเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิอย่ามองอย่างนั้นสิเฮ้ยขนลุกอืม
นี่ ตอนนั้นน่ะ จ๊ะฟังเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไปเฉยๆไม่เชื่อเอาเลย
อืม เฮ้ย เฮ้ยขนลุกสู้เลยเออคือมันก็สมเหตุสมผลนะมีน้ำหนักสมน้ำสมเนื้อกันดีแล้วความจริงเธออาจไม่มีความผิดปกติทางเพศหรอก แต่เรื่องของเรื่องก็คือต้องใช้กรรมต้องเจ็บปวดคืนบ้างหลังจากสนุกบนความทุกข์ของผู้อื่นมานานน่ะ
ฉันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าการทำให้คนอื่นเจ็บใจและทำไมต้องชดใช้ด้วยการรักผู้หญิงด้วยกันด้วย
อืมมันก็เป็นแค่รูปแบบของการชดใช้ ลองมองให้ละเอียดแบบจิตวิทยาก็ได้ กรรมที่เธอดูถูกผู้ชายอย่างแรง เห็นมีแต่ใครต่อใครมาหลง เลยมองว่ามันโง่กันทั้งโลก การดูถูกคนนั้นน่ะสั่งสมมากเข้าก็กลายเป็นความเหยียดกลายเป็นเกลียดชังพอเห็นพอแตะก็ต้องรังเกียจทั้งที่อารมณ์เพศก็ปะปนอยู่ในส่วนลึกนั่นแหละ อืม แล้วความหยิ่งลำพองในรูปสมบัติกับคุณสมบัติหรือพูดง่ายๆว่าความหลงตัวก็มีส่วนสำคัญด้วย คนเราเนี่ย พอหลงตัวมากๆเข้าก็หลุดโลกเหมือนไปลอยเท้งเต้งอยู่คนเดียวในอวกาศ หัวคนอื่นถูกมองเป็นใบไม้ใบหญ้าบนดินไปหมดเลย สรุปก็คือใจเธอกันเอาผู้ชายทั้งปวงออกไปเป็นสิ่งมีชีวิตคลาสต่ำกว่า ทีนี้ พอถึงจังหวะกรรมให้ผลถึงเวลาเสวยวิบากพอกรรมหาผู้ชายเจ๋งๆไม่ทันเลยจัดสรรผู้หญิงด้วยกันมาแทนไงแหละ นี่แสดงชัดว่าเวลากรรมทำงานไม่จำเป็นต้องกระทำเราจากภายนอกเท่านั้นแต่บางทีก็ทำจากภายในอย่างเช่นบีบคั้นให้จ๊ะหลงรักคนที่ไม่ควรจะรัก เหมือนเธอพูดตอนที่อยู่ในรถจริงๆนั่นแหละ
เฮ้ย ค่อยยังชั่ว ถ้าเป็นอย่างที่โจ๊กอธิบายก็แปลว่าเราไม่ใช่พวกหญิงรักหญิง มันจะเป็นแค่ช่วงหนึ่งเท่านั้น พอหมดวาระแล้ว เราก็กลับใจใหม่ได้ และฉันจะต้องชดใช้กรรมอีกนานแค่ไหนล่ะโจ๊ก
อืมก็คงจนกว่ากระแสกรรมชุดนี้ส่งผลหมดละมั้ง คงคำนวณเป็นเวลาที่ใช้ในการเสวยทุกข์นั่นแหละ เคยได้ยินว่า บางทีทำให้คนอื่นทุกข์หนักหลายรายพอสำนึกผิดถูกตีหัวเลือดอาบโดยไม่โต้ตอบ ยินยอมโดยดุษฎีด้วยความสำนึกผิดที่ทำไว้กับหลายๆคนแค่นั้นน่ะก็เป็นการชดใช้กรรมแล้วไม่ต้องจ่ายหนี้ในนรกหรอก ถ้าจ้าเป็นทุกข์แล้วสำนึกผิดย้อนหลังไม่ก่อกรรมใหม่ขึ้นอีกโจ๊กว่าพักเดียวทุกอย่างคงจะกลับสู่สภาพปกตินะ อืม
เฮ้ย สงสัยว่าเธอไปหาหมออุปการะบ่อยๆกลายเป็นใครอีกคนไปแล้วมั้ง รู้รอบตอบจะแจ้งราวกับเป็นหมออุปการะเสียเองเนี่ย
คือ นั่นสิคือว่าสงสัยตัวเองเหมือนกันน่ะคือเราพูดออกไปได้ไงเนี่ยคงจะลอกหมออุปการะอีกนั่นแหละคือ คือเรื่องจริง อืม
ขอบใจมากนะโจ๊ก
อืม
ที่ช่วยขจัดปมขัดแย้งให้หลายๆเรื่อง
อืมไม่เป็นไร
จะรู้สึกโล่งขึ้นเยอะเลยล่ะ
ไม่เป็นไรเรื่องจิ๊บจ้อยชิวๆงั้นกลับกรุงเทพกันเถอะนะ อยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวฉันเปลี่ยนใจอดไม่ได้ต้องปลุกปล้ำเธอเข้าให้อีกอ่ะเดี๋ยวจะแย่นะ
อืม ดีเหมือนกัน
อืม
นี่ถอยสิฉันจะได้ลุก
อืมอืมเฮ้ยถ้าออกจากห้องเนี้ยฉันคงไม่มีวันได้แตะต้องเธออีกแล้วใช่หรือเปล่าอ่ะ
ก็เราเป็นเพื่อนกันนี่
โอ้ยเสียดาย ได้ งั้นทำบุญทำทานอีกหนเถอะนะอืมแล้วรับรองจะไม่รบกวนอีกอ่ะเฮ้ยนะขอขออีกนิด
พูดจบก็นั่งทับตัวเราไว้ไม่ให้หนี เอามือประคองใบหน้าเรา และประทับจูบ เรารู้ว่าเป็นแค่การขอจิบน้ำแก้กระหายเท่านั้น จึงลดอาการแข็งขืน แต่พอเห็นเรายอมก็ไม่ยอมเลิกสักที กลับจะเริ่มปล้ำเราต่อด้วยอีตาบ้า นี่ โจ๊ก
จะอ่ะอ่ะโอ้ยโอ้ยคือคือ
พอเถอะโจ๊ก
คือลงลงลงถ้วยอีกแล้วคือ แค่นี้ก็รังเกียจเหรอฮะ
รังเกียจ
เอ้ย
ไปกันเถอะขอฉันขับรถออกไปก่อน
นานไม่ได้
เดี๋ยวคืนกุญแจแล้วจะรอเธอทางซ้ายมือห่างจากรั้วไม่เกินร้อยเมตร
หน้ามืด
เดินตามไปได้เลย
โอ้ย โอเคก็ได้อืม
แต่ยังไงก็ขอบใจมากนะโจ๊ก
อืม เนี่ยยอดเลย
ฉันสัญญาว่าต่อแต่เนี้ยจะไม่ทำร้ายจิตใจเธออีก
รูปหลัง
และจะนับเธอเป็นเพื่อนที่ฉันวางใจสนิท
เฮ้ย
ถ้ามีอะไรตอบแทนได้ฉันจะไม่ลังเลเลยล่ะ
เฮ้ยจ้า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  <laughs> ขอบคุณนะครับเจ้านายอืม
อืม
อืมรอดไปได้
ไม่เป็นไร
อืม
I've been living with a shadow overhead. I've been sleeping with a cloud above my bed. I've been lonely for so long. Trapped in the past, I just can't seem to move on. I've been living with a shadow overhead. I've been sleeping with a cloud above my bed. I've been lonely for so long. Trapped in the past, I just can't seem to move on.